โอปอเดี๋ยวหยิบลูกออกนะ โอเคเอาออกแล้วนะ ไปแล้วนะ เอาออกนะ โอเค เดี๋ยวเอาไปฝังข้างล่างให้นะ ก็เล่าคร่าวๆนะครับว่าเจ้าโอปอเนี่ยครับมันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองเราก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะไล่อะไรมันหรอกเพราะว่ามันฟักไข่ไปแล้วก็ไม่รู้ไล่ไปเดี๋ยวไข่มันก็ไม่รอดนะเนาะคิดซะว่าได้บุญไปละกันก็อย่างน้อยช่วยสองชีวิตให้มันเกิดออกมาดูโลกได้นะครับแล้วก็เฝ้าติดตามเล่นกับมันไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างน้อยเราก็ฮิวใจเราอะเนาะดูมันไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทุกเช้าเราก็ถ่ายรูปเล่นทำอะไรเล่นทีนี้กลับมาเนี่ยมันก็เห็นอะไรแปลกๆครับก็คือว่า ลูกตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ขยับเลยนะครับเราก็ทีแรกเราก็นึกว่ามันนอนนิ่งๆแต่พอไปดูใกล้ๆเราเริ่มไปเขี่ยอะไรเงี้ยเจ้าโอปอมันก็ไม่ได้จิกหรืออะไรเนาะเราก็แบบ คุยกับโอปอแหละว่าแบบโอปอถ้าเกิดลูกเราไม่รอดเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาออกนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยอีกตัวก็จะตายเดี๋ยวจะติดเชื้ออันตรายนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปทำธุระไปล้างจานทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาดูมันอีกทีนึงเอ้า ปรากฏว่าเห็นเป็นภาพแบบ โอปอหันหันหลังให้เราเสร็จปุ๊บแล้วก็ เขี่ยเจ้าตัวเนี้ยออกจากรังครับมันอาจจะเป็นด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ทั่วไปอะเนาะแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันบังเอิญที่เราก็คุยกับนางแล้วเหมือนนางก็รับรู้อะและยิ่งตอนที่เราหยิบอุปกรณ์มาเนี่ยว่าเราจะเขี่ยลูกออกเราก็บอกนางว่าโอปอเราจะเอาออกแล้วนะนางก็หันมาฟังนะ หันมาฟังเราแล้วนางก็หันกลับไปแล้วเราก็แบบเออบอกมันตลอดมันก็แบบ เออมันก็รู้สึกอะเราเราไม่รู้เราคิดไปเองเปล่านะแต่เรารู้สึกว่าไอโอปอมันรับมันรับรู้ได้แหละว่าลูกมันไม่อยู่แหละแล้วมันเราก็จะเอาลูกมันไป คือเอาจริงๆก็คิดว่าน่าจะรอดทั้งสองตัวนะแต่ก็ไหนๆมันก็เหลือตัวเดียวแล้วก็ไม่เป็นไรเอาใจช่วยให้อีกตัวหนึ่งรอดแล้วก็บินออกไปจากรังให้ได้แล้วกันเนาะ